วันนี้เราจะมาทำยำไข่ดาวใส่ไส้กรอกทอดกันนะคะ ก็มีน้ำอาจาด มีต้นหอมขึ้นช่ายหั่นท่อน พริกแดงซอยนะคะ ก็มีหัวหอมใหญ่นะคะ สไลด์ไว้แล้วก็มะเขือเทศนะคะ เอาเม็ดออกนะคะ หั่นเต๋าตามชอบเลย ก็มีไข่สามฟองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทอดไข่กับไส้กรอกก่อนนะคะ สะกิดไข่แดงให้แตกนิดนึงนะคะ ไข่ดาวเราทอดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไส้กรอกลงทอดแป๊บเดียวนะคะ อันนี้ทำเป็นผ่าสี่แฉกนะคะ ให้เหมือนดอกไม้นะคะ ค่ะ ไส้กรอกทอดของเราก็ออกมาแล้ว เดี๋ยวเรามาหั่นไข่ดาวกันนะคะ หั่นตามชอบเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมายำกันเลยนะคะ ก็ใส่ไข่ดาวลงไปนะคะ ใส่ไส้กรอกลงไป เราก็จะใส่พริกขี้หนู ซอยลงไปนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำอาจาดไปนะคะ เอาตามชอบเลยนะคะ สามช้อนโต๊ะอย่างนี้ก็ได้นะคะ ใส่สักสามช้อนโต๊ะใส่ไปนะคะ ก็คลุกให้เข้ากันง่ายๆเลยนะคะ คลุกให้เข้ากัน ก็เดี๋ยวเราเติมผักลงไปค่ะ เติมผักลงไปเลยนะคะ เติมต้นหอมขึ้นช่ายไปนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ทุกอย่างก็เรียบร้อยค่ะ เราจะเสิร์ฟบนถ้วยนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ น่ารับประทานมากค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ยำไข่ดาวไส้กรอกของเรานะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ